อ่ะこんにちはครับเพื่อนๆผมจางเองนะฮะเราอยู่ใน map ของ Anime World Tower Defense กันนั่นเองครับผม map ก็เปิดแล้วที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่รอกันมาตั้งหนึ่งสัปดาห์เต็มๆนะครับ ในที่สุด map ก็ได้อัปเดตมาให้เราเล่นกันอย่างถาวรแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็ทุกอย่างในเกมเปลี่ยนกันไปพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องแล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมชื่อของผมมันสีชมพูเอ้ยสีสีรุ้งนะครับ เพราะว่าผมเป็น tester เนาะแล้วก็จะพูดเท่าที่ผมรู้นะครับ แล้วก็อันไหนที่เป็น spoil ของ tester ผมก็จะไม่พูดนะครับในคลิปนี้นะครับเท่ารู้พูดเท่าที่รู้นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับในอัปเดตนี้นะครับน่าจะเป็นการสรุปอัปเดตครั้งใหญ่นะครับ แล้วก็อัปเดตแรกของเกม Anime World เลยก็ว่าได้นะครับณตอนนี้นะ ความเกลือจะกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายที่เกลียดเกมกาชาแล้วอย่างนี้ครับไปเจอเกมนี้เราบอกเลยว่าหนักกว่า Adventure อีกนะบอกเลยนะ เกมนี้ไม่ไม่มีการันตีแต่ Adventure มีการันตีนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวในวันนี้ครับผมจะบอกอัปเดตทุกอย่างนะครับแล้วก็พวกสถานะอะไรต่างๆ แล้วก็ทุกอย่างที่อยู่ในเกมนี้เลยนะครับคลิปนี้น่าจะลงประมาณหกโมงไม่ก็เจ็ดโมงนี่แหละนะครับเดี๋ยวลงให้เลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมไลฟ์ไปด้วยแล้วก็อัดไปด้วยนะครับเอาล่ะก่อนที่จะเข้าไปดูกันนะครับใครที่ชื่นชอบในเกม Anime World นะครับแล้วก็อยากติดตามผลงานของผมต่อไปนะครับแล้วก็ใครที่ติดตามพวก map เกี่ยว Tower Defense แล้วก็ map ต่างๆครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมพาผมไปแสน sub ด้วยนะครับโอเนไกณตอนนี้นะครับก็เพื่อนๆก็ได้เห็นตัวแปลกปลอมไปแล้วนะครับผมก็คือตัวของหนวดดำนั่นเองนะซึ่งผมจะพูดถึงตู้อันอย่างแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับตู้นะครับภายใน map นะครับก็จะอัปเดตมาเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนละกันนะภายในตัว map นะครับเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะก็ใครที่อยากลองเล่นเข้ามาเล่นลิงก์ด้านล่างนะครับลองมาเล่นกันได้เลยนะครับแล้วก็ระบบกิลอนาคต banner นะครับตรงนี้สามารถมาดูกันได้เลยนะครับผมส่วนตรงนี้นะครับ dungeon ก็ coming soon นะครับที่จะเพิ่มเข้ามาอนาคตนะครับสำหรับระบบกิลแล้วก็ระดับของ dungeon นะครับส่วนที่ใช้ได้แล้วนะครับก็จะมีส่วนของอีเวนต์กับ raid นะครับ lab อ่าแลบไอ้นี่นะครับผมอ่านแค่แลบพอเนาะแค่อ่านไม่ออกอะช่างมันเถอะนะครับมีแลบแล้วก็มี comic strip นะครับตัวนี้คือที่ เอ เอฟ เค นะครับ Evo หรือว่าพวกเช็คอะไรต่างๆนะครับสำหรับตรงนี้ก็คือใครที่อยากเข้ามาตรงนี้ก็สามารถเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้คือที่ปรับจากอีเวนต์กับ raid นะครับผมจะลงอยู่ตรงนี้นะสำหรับใครที่อยากลงพวกอีเวนต์นะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับด้านซ้ายนะครับจะเป็น raid นะครับผมด้านขวาจะเป็นอีเวนต์นะอ่ะด้านซ้ายก่อนละกันนะครับด้านซ้ายนะครับมันจะมีตอนนี้จะมีอยู่สอง raid นะครับซึ่งจะเป็น raid เก่าเนาะจะเป็น raid ของ My Hero นะครับกับดราก้อนบอลนั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งในตอนนี้นะครับที่เราเข้าไปตรงกลางเนี่ยว้าไปลงพวก story หรือว่าอะไรต่างๆ ตอนนี้คือมันแยกเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ส่วนด้านขวาคืออีเวนต์นะครับสำหรับใครที่อยากลงอีเวนต์นะครับที่เกี่ยวกับอ่าฟาร์มออฟต่างๆเนี่ยนี่นะครับสามารถมาลงได้ตรงนี้เลยแล้วก็เลือกได้เลยครับซึ่งตอนนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับตอนนี้ยังเป็นแบบระบบรวมเนาะคือลงรวมนะครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับแล้วก็ปรับพวก Hard Insane ได้ปกตินะครับผมประมาณนี้เลยนะแต่น่าจะเปลี่ยนแล้วมั้งตอนนี้วันจันทร์หรือว่าจะมีอีเวนต์ให้อยู่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะต่อมานะครับเดี๋ยวไปดูอันอื่นแต่ขอลงไปด้านล่างเลยแล้วกันตอนนี้น่าจะเป็นต่อไปน่าจะเป็น ระบบอีเวนต์ไปแล้วใช่ไหมต่อไปจะเป็น lab นะครับ lab นะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้คือตู้ที่เอาไว้เป็นอันนี้คือยังไม่เพิ่มเข้ามานะครับน่าจะเป็นเอาไว้แบบ อีโว หรือเปล่าตู้ อีโว น่าจะเป็นตู้นี้นะครับพวกนี้น่าจะเป็น coming soon เลยนะครับพวก stat ต่างๆไว้เช็ค stat พวกตัวละครพวกนี้นะฮะอ่าพวกนี้ไอ้พวกนี้นะครับเอาไว้เช็ค stat พวกนี้นะครับว่าเราเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ modify เนี่ยแล้วก็พวก evo น่าจะ evo ตรงนี้ได้นะฮะพวกอะไรต่างๆแล้วก็ที่ดูได้ก็คืออันนี้นะครับ material นะครับก็คือพวกแร่ต่างๆนะครับสามารถเช็คได้ตรงนี้นะหรือว่าจะกดเช็คเอาเองก็ได้นะครับ กดเช็คเอาเองก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับแป๊บนึงนะ นี่นะครับคือมันก็จะ warp มาเลยสมมุติว่าผมอยู่ด้านนอกใช่ปะ อยู่ด้านอยู่ด้านนอกปุ๊บผมกด material ใช่ปะ ปุ๊บมันก็จะ warp เข้ามาอยู่ในตัวของแลบเลยนั่นเองนี่ครับผม อีโวน่าจะเช่นกันนะครับตรงนี้น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับในส่วนตรงนี้เวลาเรากดอะไรเนี่ยพวกนี้น่าจะ warp มาหมดเลยนะครับพวก training พวก material อะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นแบบเป็นโซนเป็นโซนเป็นโซนของมันเลยนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาแลบแล้วใช่ไหมครับอันนี้คือ Comic Sleeve นะครับก็คือที่ เอ เอฟ เค นั่นเองนะแต่ผมจะยังไม่เข้านะค่อยเข้าทีหลังนะครับผมต่อไปเรามาดูที่ banner กันก่อนละกันครับในส่วนของ banner ก็จะเป็นที่สุ่มกาชานั่นเองนะครับทุกเพื่อนๆตรงนี้นะสามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับกด summon แล้วเข้ามาได้เลยเหมือนกันกาชาแล้วก็เข้ามานะครับซึ่งตอนนี้ ตู้ที่อัปเดตเข้ามาครับจะมีตู้เดียวก็คือมรดกโลกนะครับหรือว่า อ่าโลกตำนานนั่นเองครับผมหรือว่า World Legacy เนาะที่จะมีตัวละครเข้ามานะครับใหม่ๆนะครับตอนนี้ตัว C ยังไม่มีนะครับที่เข้ามานะครับเดกุน่าจะสามารถ อีโว ได้แล้วนะครับ มาดูกันเองนะครับว่ามีตัวอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับก็ลองมาเช็คกันเองเนาะผมน่าจะเช็คไม่หมดนะครับเดี๋ยวจะรีวิวตัวละครใหม่ๆแยกไว้ให้ละกันนะครับผมใครที่อยากดูเนาะ โอเคตอนนี้ผมเกลือไปแล้วนะครับ rate drop หนังหมา น่าจะเป็นระบบอาวุธหรือเปล่าหรือพวกกาชาอะไรต่างๆก็รอดูอนาคตแล้วกันตอนนี้ก็มีแค่ banner นะครับ banner เดียวนะอัปเดตเข้ามาซึ่งจะมีตัว แอล อาร์ ใหม่เข้ามาครับก็คือหนวดขาวจะมีมีฮอกนะครับที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ซาวมัดนะครับผม แล้วก็พวก ยู อาร์ ก็จะเป็นส่วนของหนวดดำเอเนลนะครับริมูรุนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยว่าหนวดดำกับตัวของหนวดขาวซึ่งติด beta แน่นอนน่าจะไม่มีอะไรแล้วต่อไปเป็น Comic Sleeve นะครับตัว เอ เอฟ เค ตรงนี้เลยนะฮะเข้าปุ๊บ คือมันคือแม่งจะ warp เลยเว้ยทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะคือมันจะ warp เลยนะรอแป๊บหนึ่งนะทำไม warp อันนี้คือซูบารุเหรอ ซูบารุทำไมมันไม่ warp อ่ะ น่าจะยัง warp ตอนแรกยังเห็น warp ได้อยู่เลยไม่ใช่หรอทำไม warp ไม่ได้วะตอนนี้ยัง warp ไม่ได้เลยครับตอนแรกผม warp ได้นะมันเป็นที่ เอ เอฟ เค นะตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้มันเป็นที่ เอ เอฟ เค นะครับถึงว่าบอกไว้ก่อนแล้วกันเข้าไม่ได้ก็ช่างมันนะครับแล้วก็ตัวต่อมาก็ได้เป็นพวกตู้บอร์ดอะไรต่างๆนะครับบอร์ด random บอร์ดธรรมดานะครับ Infinity นะครับ Infinity แบบธาตุกับไม่มีธาตุนะครับแล้วก็โซนต่อมานะครับนั่นจะเป็นตัวของพวกเอ่อ เอาล่ะนะครับผมในโซนต่อมานะครับต่อจากตรงนี้นะครับก็คือ น่าจะเป็นการใส่โค้ดนะครับสำหรับใครที่อยากใส่โค้ดนะครับ กดตรงจุดสามจุดตรงนี้ เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอปิดเสียงเพลงก่อนได้ไหมมันต้องปิดเสียงเพลงทุกรอบเลยใช่ไหมเข้าเกมมานะครับ แล้วก็หน้าตรงนี้จะเปลี่ยนไปด้วยนะสำหรับหน้าพวก จี ยู ไอ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือปิดเอฟเฟกต์นะครับผมสำหรับใครที่อยากปิดหมดเลยก็ off เลยก็ได้เลยครับ อันนี้น่าจะเป็นพวก อ่ามังกะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ แต่ตรงนี้คือปรับปิดกราฟิกได้ตรงนี้นะครับ อ่า ปิดเลยนะครับ แล้วก็เป็นแบบ low ก็คือปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ พวกปรับเสียงเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับสองอันนี้ แล้วก็นี้คือเปิด อันนี้คือพวกนี้คือเปิดพวก story เปิดพวก active หรือว่าพวกกาชาก็คือเป็นแบบ cutscene นั่นแหละ ใครที่อยากปิดก็คือกด off ไปเลยนะครับ ก็คือไม่ต้องแบบไม่ต้องเปิดนะครับ เปิด off ไปเลยใครที่แบบไม่อยากเห็นเนาะ อืม แล้วก็ low graphic สามารถปรับได้เลยนะครับผม โค้ดนะครับจะได้ สี่ร้อยห้าสิบ จิ๊กซอว์นะครับ กับตัวของอ่าเงิน ห้าแสน นะครับผม ซึ่งผมใส่ไปแล้วนะครับ นี่สามารถใส่ได้เลย โค้ดนี้ใครที่อยากใส่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วกันนะครับผม ก็ได้เป็นประมาณนี้ ส่วนตัวตรงนี้น่าจะ ยู ไอ น่าจะยังไม่เปลี่ยนนะครับผม ตัวนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับในส่วนตรงนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Warp to Portal กันบ้างดีกว่า ตอนนี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับตัวที่ผมบอกในตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรใหม่ แล้วก็เออ ยังไม่หมดนะครับสำหรับตัวไหนนะครับที่ Evo ไปแล้วนะครับ มันจะขึ้นเรืองแสงแบบนี้นะ กรอบเรืองแสงแบบนี้นะ ซึ่งตัวที่ Evo มันจะบอกแบบนี้เลยนะครับ ตัวเรืองแสงแบบนี้เลยนะ ซึ่งมันดีมากๆเลย เออ นะครับ แต่มันไม่บอก มันน่าจะบอกตัวที่แบบ เออ ตัวไหน Evo ได้บ้างอย่างงี้นะฮะ เดกุ Evo ได้ไปเนี่ย เดกุ Evo ได้แล้วนะครับ เป็นร่าง อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือ one for ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถ Evo ได้แล้วนะ ที่ Evo ได้ ตัวนี้ Evo ไม่ได้นะครับ ลูฟี่ไม่ได้นะครับ โอเค ตอนนี้น่าจะไม่มีตัวอะไร Evo ได้แล้วนะครับผม อ่าโอเค อนาคต แอล อาร์ น่าจะมีตัว Evo ได้นะครับ รอดูเลย แล้วก็ตอนนี้ผมขออนุญาต Evo เคียวยะก่อน ลุยเลย ได้เคียวยะแล้วนะครับ แบบ Evo สักทีก็เห็นว่าจะเป็นสีชมพู เอ้ย จะเป็นสีขาวเลยนะครับ สำหรับเมื่อตัวที่เรา Evo ตอนแรกมันยังไม่มีกรอบ เชื่อว่าตอนนี้มันมีกรอบสีขาวแล้วสำหรับตัวที่ Evo ได้นั่นเอง ก็ดีหน่อยนะครับ ได้รู้ว่าตัวไหน Evo แล้วกับอีกยังไม่ Evo นะ เออ สำหรับระบบที่เป็นกรอบเนี่ยนะครับ ตัวอย่างที่ผมบอกนี้น่าจะบอกไปหมดแล้วนะครับ น่าจะไม่มีแล้วตอนต่อไปเราจะไปบอกตัวของ Warp to Portal กันบ้างดีกว่านะฮะ พวกระบบของกิมมิคของตัว Warp to Portal นะครับเอ่อซึ่งตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้ไอ้พวก Story กับ Infinity ตอนนี้มันเปลี่ยนหมดแล้วนะครับ มันเปลี่ยนหมดแล้วก็คือมันแยกกันแล้วเรียบร้อยครับ ก็คือไม่รวมเหมือนกับแต่ก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้คือพวกตัวนี้ก็ coming soon นะครับ พวกนี้นะฮะ coming soon อะไรอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดในตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมจะเอาตัวละครที่เป็น แอล อาร์ ยู อาร์ แล้วก็ที่ตัวละครที่ตอนนี้ใน story นะครับ ไม่สามารถใช้ได้นะ ผมจะลงด่านสุดท้ายนะตอนนี้นะ โอเคเอาล่ะ ตอนนี้ผมเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตวางตัวของ ยู อาร์ ซึ่งในด่านตอนนี้ไม่สามารถวาง ยู อาร์ ได้นั่นเองนะ ผมจะวางตัวของริมูรุไปเลยนะ ว่าจะตีได้หรือเปล่านะครับ กิมมิคของตัวนี้ที่ได้อัปเดตเข้ามาใหม่ระบบใหม่นะครับ น่าจะได้แล้วนะครับ ตอนนี้มาลองดูสิ น่าจะตีได้แล้วนะครับ ตอนนี้สามารถตีได้ไหมรอดู damage ขึ้นนะครับ ตีได้แล้วนะครับ ตอนนี้คือสามารถใช้ตัวระดับ ยู อาร์ แอล อาร์ ลงได้แล้วแต่ damage จะลดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวไหนที่มี buff ที่เป็นดาบลงแบบนี้นะครับแบบดาบคอมแบบนี้คือโดนลด damage ครับ ก็คือโดน nerf จากในด่านที่มันไม่มีสามารถใช้ในตัวด่านนั้นๆได้นั่นเองนะครับ ก็คือใช้ได้ทุกตัวแล้วตอนนี้นะครับ อยากจะใช้ตัวอะไรเรื่องของคุณเลยแต่ damage ก็คือจะลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันไม่มีเขียนว่าใช้ในด่านนั้นได้นะครับผมตอนนี้นะ ซึ่ง ยังไงก็ต้องเล่นตามเขาอยู่ดีอะไอพวกอยากใช้ก็คือ damage แรงๆแตกหมดนะครับ <laughs> นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับในด่านของ story ที่อัปเดตเข้ามาใหม่เลยครับ ขอออกก่อนแล้วกันนะครับผมตอนนี้นะน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ story ก็มีแค่นี้แหละนะครับผม เอาล่ะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวจะเป็นการสรุปอัปเดตทั้งหมดเนาะว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับที่ผมอาจจะถ้าสมมติว่าผมรีวิวอะไรไม่ครบหรือว่าอะไรยังขาดไปผมต้องขออภัยด้วยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับโอเคอย่างแรกเลยที่อัปเดตเข้ามานะครับก็คือ Data Loss Fix ก็คือแก้พวก Data ที่มันแบบอ่าเวลาเราอยู่ในเซิร์ฟหลักแล้วเราสุ่มเนี่ย Data มันหายใช่ไหมตอนนี้คือแก้เรียบร้อยแล้วนะครับสองคือแก้พวก lag ไออะไรนะพี่ lag ใช่ปะ
ありがとう。
แหลกแหลกใช่พวกการแหลกพวกปิง
lag ใช่พวก lag ต่างๆนะครับสามคือ revamp พวกล็อบบี้ใหม่แล้วก็พวกต่างๆนะที่รีใหม่ทุกอย่างเลยนะครับสามคืออ่าต่อไปอันที่สี่ครับก็จะเป็นอ่าฮิวเอโกมูโด banner นี่คืออะไรนะพี่ ผมไม่มั่นใจด้วยว่าไอฮิวฮิวเอโกคอมมานโดอะไรเนี่ยอะไรคอมมานโดเดี๋ยว banner นี่คืออะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะเป็น ไม่รู้ว่าอาจจะเป็น banner ใหม่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็ต่อไปก็คือ new unit ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับต่อไปก็จะเป็นตัวของ new unit type ก็คือพวก buff ใหม่นะครับพวกของนวดดำนี่ก็จะเป็นแบบสร้างความกลัวก็คือจะทำ damage เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับแล้วก็เวลาที่ทำพวก damage พวกติดไฟพวกความกลัวหยุดเวลาตอนนี้คือเวลาตัวมอนเนี่ยมันจะมีให้เห็นแล้วนะครับว่ามันเนี่ยคือมันจะขึ้นให้เลยว่าติดอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยคือมันจะขึ้นให้เลยมันจะเป็นแบบกรอบเล็กๆขึ้นให้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันว่าเป็นยังไงนะต่อไปคือ คิว โอ แอล Charges อันนี้คือผมก็ไม่มั่นใจนะว่าคืออะไรนะครับแล้วก็ Unit Condition อ่า Unit Condition นี่คืออะไรนะพี่ต่อมาก็คือ Unit Condition อันนี้คือผมไม่ทราบเหมือนกันนะแล้วก็ตัวของพวก Hard กับ Insane ก็คือปรับให้ balance เรียบร้อยแล้วแล้วก็ Banner สาม New ตัว Evo ใหม่นะฮะแล้วก็ตอนนี้คือต่างๆแล้วก็ Time Chamber นะครับตอนนี้แล้วก็ New Feature ใหม่นะครับแล้วก็ Ammo แล้วก็ที่จะอัปเดตขึ้นมาในสัปดาห์นี้คือ Xbox ยังสามารถเล่นได้ New Quest ใหม่แล้วก็ New Story แล้วก็ Miracle Simple อะไรเดี๋ยวค่อยมาดูกันในทีหลังแล้วกันนะที่เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้นะครับก็คือต้องรอหน่อยในน่าจะสัปดาห์นี้แหละนะครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับอันไหนที่ผมพูดแล้วผมไม่รู้ก็ฝากคอมเมนต์ให้ผมด้านล่างหน่อยแล้วกันเนาะผมก็รู้เท่าที่ผมรู้แค่นี้นะครับ เอาล่ะนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะที่อัปเดตเข้ามาก็คือ พวกที่เป็น R enemy กับ unit ยู ไอ นะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับ มันจะเป็นการดูเลือดมอนนะครับ แล้วก็ทีมพวกของตัวเองนะ เวลาผมเปิดตัวของ enemy ยู ไอ เนี่ย ปิดปุ๊บ มันมันจะไม่เห็นอะไรใช่ป่ะ มันจะไม่เห็นเลือดมอนใช่ป่ะ แต่ผมเปิดปุ๊บนะครับ มันจะเห็นเลือดมอนนะครับ แล้วก็เห็นพวกตีว่าตีกาวตีอะไรพวกติดพวก buff อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของ ยู ไอ off นะครับก็คือจะเป็นการเห็น stat ของพวกตัวเองนะ เห็นว่ามันจะขึ้นมาว่าทำอะไรได้บ้าง damage เท่าไหร่ กี่วินะฮะ พวกนี้ระยะเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ บอกขึ้นมานั่นเองเนาะ ส่วนของอันนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ซึ่งตรงนี้มา แล้วก็ตอนนี้นะครับ อีเวนต์ก็คูณสองด้วยนะครับ พวกฟาร์มเงิน พวก ลงเก็บ buff เงี้ยคือคูณสองด้วยนะครับ ผมก็มาเลยบอกเนาะก็เลยบอกทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปน่าจะเป็นพวกกราฟิก low ก็ปกติเนาะ แล้วก็พวกอ่าไอมังงะไอพวกเนี้ยคืออะไรนะแป๊บนึง มังงะพวกนี้น่าจะเป็นพวกแบบอ่าพี่พี่คืออะไรนะมังงะ วี เอฟ เอ็กซ์ อ่ะนี่นะครับผมน่าจะปิดได้แต่ว่าเปิดพวกนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้แต่ส่วนอันนี้ผมไม่รู้จริงๆอันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันเนาะก็ทั้งหมดอัปเดตก็น่าจะเป็นประมาณแค่นี้นะครับอันนี้คือคาเมล่ากดไม่ได้เนาะพวกนี้ก็คือปกตินะครับปิดได้ทุกอย่างก็เพื่อนๆลองมาดูเองแล้วกันนะครับส่วนแค่นี้ก็น่าจะมีอัปเดตนะมีแค่นี้นั่นเองนะครับแล้วสุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับผมสำหรับเกมนี้ที่เปิดกันมาเล่นรอกันมานานมากๆนะครับแล้วคิดว่าเกมนี้ยังน่าเล่นไหมแล้วก็สนุกกันหรือเปล่าแล้วก็ขอให้ไม่เกลือกันละกันนะครับก็ขอให้เพื่อนเล่นกันอย่างมีความสุขแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ครับเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆแล้วก็ใครที่ชื่นชอบในเกม Anime World แล้วก็พวกแบบต่างๆนะครับก็อย่าลืมที่ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยละกันนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีผมตาเดียวละครับผม โอเคจบ